Star News 1.
สายธารน้ำใจไลออนไทยก้าวไกลก้าวหน้า ขึ้นสู่ปีที่ 107 ขององค์การบริการด้านมนุษยธรรมระหว่างประเทศ ที่มีสมาชิกอาสาสมัครชายหญิง ที่เป็นผู้นำชุมชน ผู้นำเครือข่ายภาคธุรกิจถึง 1.4 ล้านคนใน 210 ประเทศ และอาณาเขตภูมิศาสตร์ เราคือไลออน เราคือผู้ให้ที่ยิ่งใหญ่ ขอแสดงความยินดีและชื่นชมกับกิจกรรมดีๆ ที่ต่อเนื่องกันเป็นประจำ จนมาถึงปีที่ 23 ของสโมสรไลออนสากลภาค 310 A2 ในพื้นที่กรุงเทพมหานคร นำโดยสโมสรราชเทวีกรุงเทพ และสโมสรต่างๆ ในพื้นที่กรุงเทพมหานครของภาค A2 ได้ร่วมมือร่วมใจกัน จัดงานประสานความร่วมมือกับสำนักอนามัยกรุงเทพ ด้วยสโมสรไลออนสากล เป็นองค์กรการกุศลที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีวัตถุประสงค์เพื่อช่วยเหลือผู้ยากไร้และผู้ด้อยโอกาสในสังคม สร้างสรรค์สังคมให้ดีขึ้น โดยการทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ต่างๆ เนื่องจากสโมสรไลออนสากลได้ก่อกำเนิดขึ้นเมื่อวันที่ 8 ตุลาคม พุทธศักราช 2460 สมาชิกไลออนจึงถือว่าวันที่ 8 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันไลออนสากลบริการ และได้ร่วมกันจัดทำกิจกรรมไลออนบริการช่วยเหลือเด็กเยาวชนและประชาชน ในเดือนตุลาคมเป็นกรณีพิเศษประจำทุกๆปี และในปีพุทธศักราช 2566 นี้ สมาชิกร่วม 15 สโมสร ได้ทำกิจกรรมวันไลออนขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเป็นครั้งที่ 23 เพื่อบริการเด็กเยาวชนและผู้ด้อยโอกาสในเขตพื้นที่หนองแขม พื้นที่ใกล้เคียง โดยจัดขึ้นที่โรงเรียนวัดอุดมรังสี มีกิจกรรมต่างๆ มากมายอาทิเช่น มอบทุนการศึกษาจำนวน 120 ทุน ทุนพิการสายตาและทุนพิการซ้ำซ้อนจำนวน 33 ทุน คัดกรองตาต้อโดยโรงพยาบาลวิชัยเวช หน่วยทันตกรรมเคลื่อนที่โดยสำนักงานอนามัย หน่วยแพทย์แผนจีนฝังเข็มโดยนายแพทย์พรกมล ปัญญวัฒน์ คัดกรองโรคเบาหวานจากโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ มอบถุงยังชีพจำนวน 400 ชุด มอบหนังสือสารานุกรมไทย หนังสือเด็ก เลี้ยงอาหารกลางวันตลอดงาน และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายเพื่อเป็นประโยชน์แก่เด็กเยาวชนและประชาชนโดยทั่วไป
คอยติดตามผลงานต่อไปของกลุ่มไลออนทั้งหมดหลายๆสโมสรจะช่วยกันกิจกรรมอันหนึ่งให้กับผู้ป่วยซึ่ง ติดเตียงผู้ป่วยมารักษาโรงพยาบาลหลวงพ่อทวีศักดิ์ซึ่งมีคนมอบที่ให้3 ไร่แต่ไม่มีงบสร้างพวกเราชาวไลออนทั้งหลายจะมาช่วยกันสร้างตึกอภิบาลผู้ป่วยห้องต่างๆที่ตรงข้ามโรงเรียนหลวงพ่อทวีศักดิ์ซึ่งจะให้ทุกท่านมาช่วยบุญกุศลตัวนี้ให้ผู้ป่วยสามารถมาพักฟื้นดูแลกันกลับบ้านยังไง โอกาสต่อไปจะแจ้งทุกท่านทุกๆช่องว่าร่วมทำกิจกรรมนี้ด้วยเพราะงบสร้างต้อง10 ล้านค่ะขอบคุณมากนะคะท่าน
Let's go.
Star News 1.